Defend the objective. They have the bomb.
Enemy. Tango down. Contact with enemy.
Enemy has dropped the bomb.
Get down, sniper!
Nice work. Get ready for the next round. Destroy the objective. Bomb acquired.
Throwing smoke grenade. Enemy in sight. Got shot! Targets in sight!
We've lost the bomb.
Enemy contact. Enemy down.
We got the bomb.
Enemy contact.
I'm hurt!
Enemy down!
The bomb has been planted.
Changing mag, cover me.
Last man standing. Finish it. Bomb defused. We lost that round, but it's not over yet. Ready up. Destroy the objective. Bomb acquired.
Smoke out. Sniper. Grenade.
The bomb has been planted.
Targets in sight. Target down.
It's all up to you now. Finish the mission. Nice work. Get ready for the next round.
Destroy the objective. We got the bomb.
Smoke out! Enemy in sight.
Bomb dropped. The enemy has the bomb.
Reloading!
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 Cover me!
Cover me!
Enemy contact!
Tango down! Reloading!
Target's in sight!
Need backup!
The bomb has been planted.
Targets in sight. Targets in sight.
Cover me!
Changing mag, cover me!
Enemy!
Last man standing. Finish it. Bomb defused. We lost that round, but it's not over yet. Ready up. Destroy the objective. Bomb acquired.
Smoke out. Grenade out. Frag out.
Reloading!
Enemy contact. Need backup.
Need backup. Changing mag.
Get down, sniper!
It's all up to you now. Finish the mission.
อัดยังวะ อัดแล้วแหละ เออ เนาะ ก็ นี่คลิปที่ผมให้ดูต่อไปนี้ก็คือ เป็นการเจอโปร แล้วผมเลยไปโพสต์ลงกลุ่ม Call of Duty ก็กลุ่มที่ผมอยู่นะครับ ว่าโพสต์เตือนว่า แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตนะครับ โพสต์เตือนว่าบุคคลอันตรายถ้าเจอรายงานทันทีเลยนะครับ โปรมองกับล็อกเป้า ซึ่ง ใช่หรือเปล่าผมไม่รู้ แต่ประสบการณ์ที่ผม เล่นเกม FPS มา มันใช่มากๆ และมันชัดมากครับ ขอบคุณคนที่มาเม้นเห็นด้วยและ ช่วยกันพูดให้ไอ้พวก เก่ง ไม่ใช่พวก ให้พวกคนเก่งทั้งหลายเข้าใจครับว่า สิ่งที่เห็นนี่คือโปรจริงๆ ไม่ใช่ เก่งนะครับ โอเค ตอนแรกผมผิด โอเค ผมขอโทษ ผมผิด เพราะผมลงคลิปไปแค่สองคลิปนี้คลิปเดียว แล้วไม่รู้ว่ามันจะตัดคิวแคมให้ แค่นิดเดียวอ่ะ มันไม่รู้ว่ามันจะตัดคิวแคมให้แค่นิดเดียว คลิปนี้ นี่นะ ผมลงไป มันยิงยิงปับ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 ยิงยิงปับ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 เสร็จนะ เนี่ย แล้วมันก็ตัดคิวแคม ตัดคิวแคมแค่นี้ครับ แค่นี้ ตัดปั๊บ ก็คือ ไม่รู้เลยว่าคิวแคมจริงๆมันคืออะไร แต่วินาทีที่เหลือที่ Facebook ไม่ได้อัพให้เนี่ย นี่คือที่เหลือครับ ก็ที่ผมจะให้ที่ผมให้ดูข้างต้นนั่นแหละครับ นั่นคือที่เหลือครับ ซึ่ง มีคนเก่งทั้งหลายทั้งแหล่มาคอมเมนต์เลยครับว่า ไม่ใช่โปรครับ อย่างนั้นอย่างนี้ โอ้โชว์อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น โอ้ผมว่าผมอย่างนั้น ว่าผมกากอย่างนี้ ว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้ เยอะแยะไปหมดครับ อันนี้ผมจะไล่ให้ดูเลยนะว่า เขาอะไรบ้าง ลองถ้า ว่างว่างหรือไม่รู้อะไร ไม่มีอะไรทำ ลองไล่อ่านสังคมเกมทุกวันนี้นะครับ อันนี้คือผมพยายามอธิบายนะว่ามันโปรจริงๆ หรือถ้าไม่เชื่อผมก็ลองดูเอานะครับว่า มันใช่หรือไม่ใช่ครับ และแต่ละคนที่คอมเมนต์มาก็คือแบบว่า รู้ดีชัดแจ้ง แจ่มแจ้งก็คือหมด แล้วประเด็นคือทำไม พวกท่านทั้งหลายถึงมองแค่ จุดยิงทะลุ จุดยิงทะลุครับ นี่คือคำนี้ คือคำว่าจุดยิงทะลุ เพราะ ที่เขาเน้นมาคือยิงทะลุอย่างเดียว เน้นอย่างเดียวคือยิงทะลุ แล้วไม่เห็นจะมีใครสนใจจุดอีกช็อตหนึ่งเลยว่าทำไมเพื่อนถึงตายสอง ทำไมมันถึงยิงก่อน แล้วค่อยเล็ง แล้วเป็นอย่างนี้3ครั้ง ทำไมมันทำอย่างนั้น ดูท่านทั้งหลายนะครับ แต่ละคน แต่ละคน บางคนคอมเมนต์ดี ผมก็ไม่ได้ตอบแบบอะไรมากมาย อะไรไม่ได้ตอบแบบหัวร้อนใส่ บางคนแบบเจอเหตุการณ์เดียวกัน เจอเหมือนกัน บางคนแบบนึกว่าสเมิร์ฟมาเล่น แต่เปล่าครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ บางคนก็ พยายามจะเถียง พยายามจะบอกผมว่า มึงกากนะ มันไม่ใช่โปร มันยิงทะลุได้ ครับ ผมรู้ครับ มันยิงทะลุได้ เกมนี้มันยิงทะลุได้ครับ ใช่ ผมรู้ เพราะผมเล่นมาตั้งแต่แรกแล้ว ตั้งแต่เกมเปิด ตั้งแต่ ยังไม่เข้าไทย ผมเล่นเกมอื่นมาที่มันมี damage wall เขาเรียกว่าอะไรนั่นแหละคือ ยิงทะลุ damage ตอนยิงทะลุแล้ว อะไรกันทำไมต้องมาเน้นว่าเกมนี้ยิงทะลุได้เกมนี้ยิงทะลุได้เกมนั้นเกมนี้แล้วเนี่ยคือ ประเด็นหลักคือผู้หญิงก็ มาโอ้โห อวดรู้อวดเก่ง จะบอกผมจะบอกงั้นอย่างนี้แต่คือแบบว่า คือแบบคนเนี้ยทำไมคุณเป็นอะไรอะครับคุณ ยังไงงงครับ ทำไมคุณถึง ไม่แหกตาดูสักนิดเลยครับผมอัพคลิปไปแล้วนะอัพคลิปใหม่ไปแล้วนะว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ลองแหกตาดูสักนิดนะครับ ไม่ตอบไม่สู้เงียบ จบ หาย คือ อะไรครับ หรือไง บางคนก็โอเคเจอบางคนก็เจอโปรแบบโปรจังๆที่เป็นโปรจริงๆบางคนเห็นด้วยบางคนเห็นด้วยเนี่ยและนี่คือคนที่เจอโปรจริงๆนะครับไม่ใช่โปรจริงๆแบบว่า แบบที่ผมเจออ่ะ นี่คือโปรแบบโปรให้เล่นให้รู้ว่ากูโปร และกูจะทำให้มึงเล่นไม่ได้และกูจะโชว์ว่ากูโปร เข้าใจไหมครับคือ บุคคลพวกนี้คือเล่นให้เห็นชัดๆเลยว่าโปร แล้วก็ เจตนา อยากโดนแบน ครับ ก็คือนั่นแหละนี่คือโปรที่เห็นได้ชัด ช่วยที่คือโปรที่เห็นได้ชัดแต่สิ่งที่ผมเจอนั่นคือโปรเนียนโปรหลอกควายครับ ใครที่ไม่รู้ก็จะบอกว่าอ๋อไม่ใช่อ่ะไม่โปรอ่ะอ๋อยิงทะลุอ๋อเก่งอ๋ออย่างนั้นอย่างนี้อ๋ออย่างนี้อย่างนั้น แต่เปล่าครับพวกคุณโดนมันหลอกครับ พวกคุณควายครับ นะ ก็ อยากสงสัยครับว่าทำไมถึงสังคมเป็นกันได้ขนาดนี้สังคมเกมเป็นกันขนาดนี้ หรือผมโพสต์ผิดหรือผมใช้คำผิดยังไงครับผมไม่เข้าใจผมงงมากเลยทำไม ให้ความเห็นกันดีๆไม่ได้หรอครับแบบ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ อาจจะยิงทะลุหรือยังไงแล้วถ้าเขาตอบมาว่าไม่ใช่ แล้วคุณจะมาเดือดร้อนเดือดดาลอะไรกันครับทำไมต้องแย้งแบบ จะเอาให้ได้จะเอาอย่างนี้จะเอาอย่างนั้นทำคุณเป็นอะไรกันครับ ทำไมต้องเปรียบเทียบทำไมต้องคุณทำไมคุณต้องพูดว่า ไปอยู่แรงมากๆเดี๋ยวจะรู้เองว่านี่ไม่ใช่โปร ให้ดูอีกรอบ นี่ไม่ใช่โปรเหรอครับ เนี่ย และเนี่ยคือ เนี่ย ดูได้ไง นี่ไม่ใช่โปรเหรอครับ ผมผิดไหมที่ผมเอาคลิป ผมไม่รู้ ผมไม่ได้ตรวจสอบดูว่าคลิปมันลงไปแค่ไม่ถึงตรงช็อตนั้น ผมผิด ผมขอโทษ ใช่ครับ ผมผิด ผมขอโทษ แต่คุณน่ะ ขอโทษผมบ้างไหมที่ว่า โอเค ผม เห็นแค่ตรงนั้น ผมไม่รู้ว่าคุณจะเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าคุณ ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นอย่างนี้ ผมไม่รู้ว่าคุณจะ ไม่ได้ตรวจสอบ ไม่ได้อะไร ขอโทษสักคำ มีไหมครับ พวกคุณขอโทษกันเป็นไหมครับ หรือรู้จักแต่แค่ว่า กูไม่ชนะ กูจะเงียบ กูจะหาย อย่างนี้ไม่เอานะครับ นี่คือคลิปที่ผมลงไปคลิปแรก แล้วมันตัดแค่ ไม่ถึงคิวแคมที่ผมให้ดูเมื่อกี้ นี่นะครับ และเขาก็พูดว่า อ๋อ ช็อตนี้มันยิงดักครับ ช็อตนั้น ช็อตนี้ ช็อตนี้เป็นอย่างนี้ ช็อตนี้เป็นงั้นนะครับ คือ แล้วเสือกมีคิวแคมให้ดู แค่นี้ เอ้า แล้วทำไมมีแค่เนี้ย เอ้า งง เอ้า แล้ว เอ้า แล้วตอนที่กูอัพไม่เป็นอย่างนี้นี่ งงเลย <sighs> นั่นแหละครับ ผมไม่ได้จะบอกอะไรครับ ไม่ได้อยากจะขออะไร ไม่อยากจะเรียกร้องอะไร แต่แค่อยากจะพูดว่า อยากจะบอกว่า การจะใช้อะไร การจะเม้นหรือการจะโพสต์อะไรสักอย่างเนี่ย ตรวจสอบคิด ก่อนปาก และมือจะลงไปอะไรในเน็ตนะครับ ขอ นะครับ เด็กรุ่นใหม่หรือจะ โตมาด้วยสภาพแวดล้อมยังไง คือยังไงก็ตามอะครับ คุณควรคิดก่อนนะครับ ตรวจสอบดูให้แน่ใจ ผมไม่ได้เล่นแค่ 2-3 วันแล้วเอามาโพสต์ลงร้องโปร ไม่ ผมไม่ใช่อย่างนั้นครับ ขอโทษครับ ผมเล่นตั้งแต่ซีซั่นแรก ผมมี Ghost ซีซั่นแรก ผมมี skin มี pass ซีซั่นแรก ผมแดงซีซั่นที่แล้ว ผมเล่น Grandmaster 5 จะขึ้น Legend อีก 20 คะแนน ผมขึ้น Legend ทำไมผมต้องไป เอาไปวัดอะไรกับพวกที่คุณต้องมาเม้นว่า อ๋อ ต้องเล่นสูงๆ เดี๋ยวก็จะรู้เอง ทำไมผมต้องเอาไปวัดตรงนั้นครับ ทั้งๆที่ผมก็จะไปได้จุดที่สูงที่สุดแล้วครับ สูงที่สุดของตัวผมนะ ผมไม่รู้ว่าคุณจะไปอยู่ไหน อยู่แรงไหนมา ผมไม่รู้นะ แล้วผมไม่สนใจด้วย แต่การกระทำของคุณมันไม่ใช่ครับ ผมฝากไว้แค่นี้แหละครับ อยากให้คิดกันนิดนึงนะครับว่า มัน คือสังคมออนไลน์ครับ คิดกันสักนิดนึงว่า คิด ไม่ใช่ดิ ต้องพูดว่า คิดก่อนว่า เราพิมพ์ไปแล้ว มันดีไหม เราพิมพ์ไปแล้วมันถูกไหม และคือ ผมผิดผมขอโทษครับผมขอโทษตรงนี้เลยผมผิดผมไม่ได้ตรวจสอบดูตั้งแต่ที่แรกว่า มันคลิปมันลงมาแค่นั้นแต่ตอนเนี้ยผมใช้ Wi-Fi ที่บ้านเนี่ยผมอยู่บ้านแล้วตอนที่ผมเล่นผมอยู่โรงงานผมเล่น ตอนนี้มันก็อัพให้หมดแล้วแหละผมไม่รู้ว่าใครเห็นยังไงบ้างนะแต่ผมเนี่ย ที่ผมเช็คดูใหม่ก็คือมันมี kill cam ให้แล้วแล้วผมก็ตัด kill cam อีกอันนึงลงไปให้แล้ว ก็คือ kill cam ที่มันไม่ได้อัพลงให้ ผมตัดให้ดูแล้วผมตัดไว้ในโพสต์แล้ว พวกท่านก็ยังไม่สนใจพวกท่านก็ยังเงียบ พวกท่านก็ยังดื้อดึงว่าไม่ใช่โปรผมกากผมหัดเล่นผมอยู่แรงต่อยตั้มต่ำต้อย ผมเด็กน้อยผมร้องผมโปรผมร้องว่าเจอคนเก่งร้องโปรผมครับ ขอโทษแล้วกันนะครับพวกคนเก่งทั้งหลายครับ ถ้า เจอกับตัวแล้วอย่าร้องนะครับ อย่าร้องสักแอกนะครับอย่าเอามาอย่าโพสต์นะครับว่าเฮ้ยฉันเจอโปรช่วยรายงานช่วย report ทีอย่านะครับถ้าคุณคิดว่าคุณเก่งคุณเอาชนะให้ได้นะครับ ผมฝากไว้แค่นี้แหละครับขอบคุณครับ